สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระนะครับที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่การต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ได้ลงมา ทางไทม์นะครับผมก็ขี่ผ่านมาก็เห็นบางที่ก็ หว่านข้าวแล้วบางที่ก็ยังไม่หว่านนะครับบางที่ก็เพิ่งไถนะครับก็สลับสับเปลี่ยนกันไปครับเพราะว่าการหว่านข้าวนี่มันไม่พร้อมกันนะครับมันไม่เหมือนช่วงเกี่ยวข้าวนะครับถ้าเกี่ยวข้าวเนี่ยมันจะไล่ๆกันนะครับวันนี้ก็บางที่ก็เสร็จแล้วบางที่ก็ยังไม่เสร็จนะครับวันนี้มาเยี่ยมค่ายนะครับเยี่ยมค่าย พเนียดนะครับช่างพเนียดนะครับประจำทีมงานนะครับตอนนี้นะครับถือว่าพเนียดสองชานนี่ถือว่าขาดตลาดเลยครับตอนนี้นะถือว่าเป็นแบบว่า หายากเลยครับตอนนี้ผมมาเนี่ยยังไม่มีเลยครับว่าจะมาวิเคราะห์ครับเรื่องพเนียดคอนบนนะครับคอนบนของ ทีมงานหลายท่านก็คงจะจำได้แล้วแหละครับเห็นรูปทรงก็น่าจะ นั่นแล้วนะครับอ่ะมาดูเลยครับนี่ก็คือพเนียด คอนบนเนาะเป็นของ ช่างนะครับผมช่างเอ้าช่างต่อยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับผม กำลังทำความสะอาดครับ
ครับยุ่งแล้วนะใช่ไหมตอนนี้คืองานนี่ คิวนี่ยาวเลยใช่ไหมช่าง
ครับกับพ่อมี่ครับพ่อมี่ครับ
ครับ ครับก็ยาวอะครับพี่น้องครับเอาตรงเลยว่ายาวยิ่งกว่าเสียงอีสานอีกตอนนี้ <laughs> ครับ
รับ ครับ ก็เข้าเรื่อยๆครับก็ดีดีอยู่ครับผม
ครับเอาละทีนี้ครับผมก็จะมาวิเคราะห์นะครับที่ผมเคยไลฟ์สดไปนะครับเกี่ยวกับ ผมเปรียบเทียบนะครับว่าพเนียดคอนบนนี่ก็ไม่ต่างอะไรกับคอนเทียมนะครับเนาะอย่างเช่นเมื่อวานนี้ไปต่อกับเซนเม็ดเนี่ยนะครับช่วงบ่ายๆนะครับก็คือเซนเม็ดตบพลาด นะครับเพราะว่าไม่มีคอนเทียมนะครับมันก็เลยพลาด นะครับวันนี้ก็เลย มาวิเคราะห์ให้เห็นเลยว่า นกนะครับที่เหยียบนะครับเหยียบพเนียดคอนบนนี่ พลาดยากนะครับพลาดยากผมบอกว่าพลาดยากเลยยิ่งมีคอนเทียม นะครับและลงคอนพเนียดคอนบนนี่ เปอร์เซ็นต์รอดนะครับเป็นศูนย์ทันทีครับติดพเนียดแน่นอนนะครับนะเพราะว่า ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดู พเนียดแล้วก็มาถามช่างนะครับผมช่างครับพเนียดสองชานนี่เดิมๆเนี่ย ที่เราทำกันใช้อยู่เป็นประจำนี่หน้าพเนียดนี่มันจะเนี่ยจากฝั่งนี้ช่างจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้มันจะ กว้างเท่าไหร่ประมาณสักกี่เซนดี ช่างเอาแบบสองชานนะ
ครับ
สองชานดั้งเดิมที่เราทำกันที่ผมใช้อยู่นะปัจจุบันนี้นะครับอันนี้ลองวัด คอนบนนะครับ
อีกอย่างมากก็ที่ 30นี่แหละอาจารย์
ของช่างต่อยใช่ไหมครับ30
ครับ หรือนี่ประมาณบ่เกิน30นี่แหละ30นะอาจารย์
ครับแล้วทีนี้ คันฟาดของ คอนบนนี่เท่าไหร่ครับในความกว้าง
ความกว้างครับ
ครับ
อันนี้ตกอยู่33หรือ32นี่แหละครับ 33
โอ้ ครับผม
เพราะว่า มันตบกลางอากาศเด้อาจารย์
ครับ
มันต้องใหญ่ไว้ก่อนครับ คันน้อยนี่มีโอกาสตีพลาดด้วยกันอาจารย์
ใช่ไหมครับพลาดเหมือนกันถ้าเกิดทำ
ครับ
คันฟาดเท่ากับสองชานนี่เป็นยังไง
บ่ได้ครับ
พลาดแน่นอน
ครับ มันขึ้นอยู่กับเก้าตัว้นี้เลยครับเนี่ยอาจารย์
โอ ครับ
เก้าตัวนี้ให้มันได้30เส้นนี่อย่างต่ำสุดครับ
ครับ
นี่ครับ31เส้น30เส้นแล้วอาจารย์เนี่ยเก้าตัวนี้
ครับอันนี้คือเอาง่ายๆว่าอันดับแรกคือกว้างกว่าสองชานแน่นอนใช่ไหมครับช่าง
ครับกว้างครับกว้างกว่าครับ
ครับทีนี้ ผมอยากให้ช่างลองง้างขึ้น90องศาดูครับผมสัก90ตั้งฉาก
มา
ลองดูนะครับ นี่ครับส่วนมากนกผมจับให้ส่วนมากนกจะเหยียบช่วงไหนครับช่างส่วนมากเลย
ช่วงนี้แหละอาจารย์เนี่ยหรือช่วงนี้ คันนกเกียดก็จะเหยียบปีละครับ
ครับ โอ้ก็เหยียบอยู่ใช่ไหมช่าง
ครับ
อันนี้คือไหนๆลองเหยียบที่หลักๆเลยที่นกเหยียบช่างประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนี้แหละครับนี่ ครับ
โอ้เอาลองไม่เหยียบลองแตะใช่ครับลองแตะไม่เอามือแตะที่ตรงครับเนี่ย ไม่หมายถึงว่าแช่ไว้ครับไม่คือไม่ต้องกดไม่ต้องกดปกติครับแตะไว้เฉยเนี่ยครับ คือลักษณะเนี้ยผมอยากให้ดูว่า วงตบนะครับ มันคุมตัวนกอยู่แล้วใช่ไหมช่างตรงนี้เนาะ
ครับ
ครับโอ้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่ง
เพราะว่า
คอนพะเนียดนี่คือมันอยู่เท่าเดิม
ครับ
มันไม่ได้แบบยกขึ้นเหมือนสองชานใช่ไหมช่าง
ครับ
ครับถ้าสองชานนี่คือจะต้องเวลาเราขึ้นพะเนียดนี่คอนมันก็ต้องกระดกขึ้นด้วย
ครับ
นะครับมันจะเพิ่มความสูงให้กับนกด้วย
ครับ
นะครับทีนี้วงตบนะครับวงตบของสองชานนี่ นะครับส่วนมากที่ผมพูดหมายถึงว่าเวลานกลงแบบ ติดเลยแบบบินเข้าไปแบบเหยียบเลยส่วนมากมันจะพลาด
ครับ
ใช่ไหมครับมันไม่เหมือนคอนบนคอนบนนี่ก็คือเอาง่ายว่าแค่ขนาดนี้ครับคอนยังปกติแล้วก็คือแบบยังท่วมนกอ่ะผมมาท่วมนะช่างเนาะ
ครับ
ท่วมนกก็จะสูงประมาณ สักกำปั้นครึ่งหรือเปล่าความสูงมัน
อันนี้ได้ซองกำปั้นนะครับ
เนาะนกน่าจะสองกำปั้นเนาะ
เพราะว่าเวลานกเหยียบแล้ววันนี้ตัวนี้
ครับ
ลงอีกนะครับ
ครับลงเยอะเลยทีนี้ดูครับพี่น้องครับนี่ครับเปอร์เซ็นต์พลาดมันเลยแบบว่า น้อยมาก
ครับ
นะครับน้อยมากแต่ถ้าเป็นสองชานนี่แบบว่าคือคอนมันขึ้นสูงอยู่แล้ว
ครับ
เปอร์เซ็นต์พลาดมันเลยเยอะกว่า
ครับ
นะครับ10 ครั้งนี่อาจถ้าแบบบินเข้าเหยียบเลยเหมือนแบบเข้ามาแบบ นั่นเลยก็คืออาจจะพลาดสัก 5-6 ครั้ง
ครับ
นะครับแต่ตรงนี้ไม่พลาด
บัตรเหยียบครับผม
ขอให้เหยียบใช่ไหมครับไม่พลาดแน่นอน
ครับ ครับ
นี่แหละก็คือสิ่งที่มันดีครับของคอนบนเนี่ยนะ ที่มันเหยียบแล้วมันไม่พลาดครับเพราะว่าคอนมันมีแต่เท่าเดิมนะครับแล้วก็ถ้านกเหยียบมันมีแต่ลงแล้วก็ลงลึกด้วย
ครับลงลึกครับ
นะครับลงลึกด้วยดูครับนี่เอาลองกดลองให้เต็มที่หน่อยช่างดูครับ นกก็ประมาณสัก3ตัวเรียงขึ้นมายังได้หมดเลยนะครับนี่แหละ
ครับ
นะครับนี่คือข้อดีของเพนียดคอนบนนั่นเองนะครับที่ผม
ครับ ถ้าเต้นเขาหานกนี่ก็ถือว่าโอเคละอาจารย์เต้นเขาหาพะเนียดนี่
ครับ
มีโอกาสเหยียบสูง
โอ้ครับ เพราะว่า คอนบนนี่คือมันเป็นไปได้คือมันเหยียบทั้งสองลักษณะคือไม่พลาดคือบินเข้ามาเลย
ครับ
บินเข้ามาก็คือปุ๊บเรียบร้อยแน่นอน
กระโดดมาแต่ไกลๆก็มี
นะครับ ครับ
อยู่ใกล้ก็มีครับ
ครับ ตอนที่ช่างเล่นสองชานก็คือพลาดก็บ่อยใช่ไหมครับตบพลาดก็มีบ่อยใช่ไหมครับ
พลาดก็มีครับอาจารย์
ครับ แต่ว่าคอนบนนี่ก็คือ ยังไม่พลาดเนาะ
บอครับ
ยังไม่พลาดเลย
ครับยังบ่พลาดครับระวังแต่นกน้อยเหยียบครับ
โอ้ใช่ไหมครับ
เพราะว่าครับอันนี้ ไปไว้
ถ้าเป็นชวาอะไรเหยียบลั่นไหมครับช่างั
ล่นครับนกน้อยยังลั่นเลยอาจารย์
โอ้
เพราะว่ามันอยาก เบาอยากแอนพลอยอยู่เลยอาจารย์
คือตรงสปริงนี่มันอ่อนใช่ไหมครับครับ
ครับมันอยากอ่อนจะตั้งไว้อ่อนเลยล่ะ
ครับเนี่ยครับ
แต่ว่าสั้นบ่ลั่นดอกครับ
ครับ นี่ก็คือ นี่นะครับคือได้เปรียบกว่าสองชานนะครับก็คือบินเข้ามาในระยะไกล
ครับ
เหยียบก็ไม่พลาด
ครับ
ยิ่งมาคอนเทียมทีนี้ครับพี่น้องครับนี่ต้องสว่านี่คอนเทียมอยู่ตรงนี้อีกแล้วลงนี่ก็คืออันนี้แบบ เตรียมถุงได้เลยนะครับเตรียมถุงได้เลยนะครับนี่แหละแต่ถ้าเป็นสองชานธรรมดานี่คอนมันอยู่ต่ำใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้ามาคอนเทียมแล้วเนี่ย มันถึงจะมีสิทธิ์ได้แต่ถ้าบินมาจากระยะไกลนี่
ครับ
<laughs> เปอร์เซ็นต์ 50-50 เลยครับผมถ้าเหยียบปลายนี่จบครับเพราะว่ามันไม่หุ้มปีกเนาะช่างเนาะแบบลักษณะนกที่มันบินมานี่คือมันยังไม่ปีกมันยังไม่ชิดกับตัวไม่เหมือนช่วงที่มันมาเกาะอยู่ค
ครับ
อนเทียมเนาะคอนเทียมนี่คือมันไม่ได้บินแล้วครับ แค่มันกระโดด
เหยียบนี่เสียหลักเลยเด้ออาจารย์นี่
โอ
นก้นี่บ่ได้ตั้งตัวเลย
ครับ
ตกปั๊บเพราะว่าขั้นฟาดนี่สาเหตุที่เฮ็ดใหญ่เฮ็ดยาวนี่หมายถึงว่า
ครับ
สูตรผมนะผมบ่อยากให้มันตีพลาด
ครับ อื
แล้วก็
มครับ
เบิ่งไกลๆมันก็รู้สึกว่าคันใหญ่ใหญ่ออกมันก็สิมุมกว้างของนกมันมองมันก็สิบ่แคบนะ
ครับ
บ่คือห้างมดแดง
โอ
<laughs> คันถ้ามันน้อยหลาย
้ ครับ
มันเด่นนะอาจารย์
ครับก็คือแบบว่าให้มันกว้างออกเพื่อที่จะให้ใบไม้มันกระจายกันไป
ครับ ครับ
ไม่มีแบบมองดูแล้วมันเหมือนรังมดแดงอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อ่า
ก็ถือว่าสูตรนี้ก็ถือว่าใช้ได้หลายอาจารย์ผม
ครับ ครับ
ทดลองมาแล้วเพราะผมเลยเอาระยะนี้เลยครับคันฟาด
อ่า
49หรือ50 50แล้วครับไป50ครับ
ครับผม
นี่แหละครับผม
เอาง่ายๆว่าคันฟาดความกว้างนี่กว้างกว่าอยู่ประมาณอันนั้นน่าจะประมาณ30ใช่ไหมครับเนาะ
ครับ ครับครับ
30กับอันนี้30เท่าไหร่นะ33 3 3 4 เนาะ
33 ครับ ครับ
ครับก็ห่างกันอยู่ประมาณ 3-4 เซนครับพี่น้องครับนั่นแหละนะมีผลเลยเนาะ
ครับ ครับ
3-4 เซนนี่มีผลนะครับคอนก็มีผล
มีครับ
นะครับแล้วก็ดูครับคอนนี่ก็คือแบบโน้มลงไปเลยนะครับโน้มไม่ตรงนะ
ครับ
ถ้าตรงนี่ก็น่าจะพลาดเนาะช่างเนาะ
ครับ
ถ้าตรงเลยช่างพลาดแน่นอน นะครับ
กาขันค้อนเป็น คือกิ่งไม้ธรรมชาติพอได้แห่งนกสิบระแวงอาจารย์
อ๋อ
มี เครือเกี่ยวน้อย
อ๋อครับครับ
เป็นการหลอกลวงที่ดี
<laughs> นี่แหละครับผมข้อดีเลยก็คือเห็นช่างต่อยคือตั้งแต่ช่างต่อยใส่นี้มาไม่มีคำว่าตบพลาดเลย
ครับ
มีแต่ว่าเหยียบไม่เหยียบเท่านั้น
ครับ
ของพวกผมนี่เข้าไปเรายังลุ้นอีกว่าจะพลาดหรือไม่พลาดอีก
บ่พลาดอาจารย์บ่พลาดเลยครับ
นะ ครับนี่แหละข้อดีนะครับข้อดีของเขา นะครับเนาะโอ้โหถือว่าเยอะอยู่นะครับคิวนี่เพียบเลยนะครับอันนี้ไหนนะไอ้ล่าสุดที่ได้ตัวล่าสุดนะครับอันนี้แหละครับ
นี่ครับ ครับ อันนี้เจ้าของอยู่ที่
อยู่ไหนอ่ะ
เมืองพ้นครับ
โอ้ใกล้ๆนี้เองนะครับ
อาจารย์ยศพร
ครับทีนี้เวลาขึ้นนี่ มันจะติด ลั่นไหมช่างชอบลั่นไหม
บ่ได้อาจารย์บ่ลั่นเด้
เวลาขึ้นต้นไม้อะไรยังไงเนี่ย
บ่ลั่นเด้อาจารย์
ไม่หมายถึงว่ามันจะติดกิ่งไม้ติดอะไรแบบมันเพราะว่ามันชัดเจนเหลือเกินนี่
บ่ครับมัน ครับมันใส่ได้หมดเลยครับใส่ได้เป็นทิวหรือเป็นหยังใส่ง่ายอยู่ครับ
ครับ
ขอให้มีค้อนเทียมค้อนหยังหรือ นกสามารถเข้าเกาะค้อนแรกได้ครับ
อ๋อครับนี่แหละคือข้อดีเลยครับพี่น้องครับนะเพราะ
ใส่ง่ายครับ
ผมถึงได้บอกว่ามันเปรียบเทียบได้เลยว่ามันเป็นคอนเทียมครับเนี่ยแหละนะ
ถึง สาเหตุมันก็ อันนั้นอาจารย์ นกมันชินพะเนียดชานเดียวหรือเถนหรือสองชาน
อ๋อแถวเรา
ครับ
นะครับ
ผมเลยได้เปรียบช่วงนี้แหละอาจารย์
มันจบปริญญาเกี่ยวกับพวกสองชานกับเถียนแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันยังไม่เคยเรียนวิชาคอนบน
ครับ หลงเป็นได้อาจารย์หลง
<laughs> ครับครับครับเพราะว่านกมันก็จะงงเนาะว่าเออมันไม่เห็นคอนอย่างเงี้ยมันเห็นตรงนี้มันก็คือแบบนึกว่าคอนเทียมมันก็
ครับ
โดดลงเรียบร้อยนะครับอย่างเช่นตัวล่าสุดของช่างต่อยนี่ก็
ครับ
เข้าไปผมก็ฟังอยู่นะครับเข้าไปปุ๊บ น่าจะโดดประมาณครั้งสองครั้งไม่ได้คูเลยแหละ
ครับ
ใช่ไหมครับเห็นแต่ได้ยินเสียงแต่พะเนียดเปี้ย ปุ๊บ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 เลย
เข้าไปไล่นกน้อย
ครับ
นกคู่ที่เข้าไปที่แรกแล้ว
ครับ
นกคู่แรกวันเหยียบได้อาจารย์ผมจะขอเบิ่งนะ
ครับ
เพราะว่ามาจากดอนที่มี นก หวงกันละ
ครับ
เขามาก็เรียบร้อย
ครับผมนี่คือมาวิเคราะห์วันนี้นะครับนี่แหละคือได้เปรียบก็คือช่วงคันฟาดคันฟาดมันกว้างมากนะครับสูงมากนะครับขนาดกำปั้นหรือกำปั้นสองกำปั้นนะครับผมขนาดยังไม่เหยียบนะแค่แตะแค่นี้ครับ ประมาณ วงตบตรงเนี้ยข้ามมาแล้ว
สูตรผมก็เป็นประมาณนี้แหละครับเป็นแบบนี้เลยแหละผม
นะครับ
เฮ็ดประมาณนี้แหละ
ครับครับอันนี้ก็จะทรงเดียวกันหมดเลย
คือว่า ครับ
นะครับก็ยังมีขึ้นอีกเนาะ
ครับมีขึ้นอยู่สี
อันนี้ ที่ไหนนี่ช่างอันนี้ออกสีทองนะครับนี่เหลืองทองนั่นเนี่ย
อันนี้ผมที่ส่งไปอันบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์สองหลังอะ
โอ้บุรีรัมย์
นี่ครับบุรีรัมย์อันนี้ครับบุรีรัมย์บุรีรัมย์
ครับ ครับอันนั้นล่ะ อันนั้นไม้มงคลใช่ไหมครับเนี่ย
อันนั้น อันนี้ไม่มีตำหนิครับขนาดมีตำหนิก็ยังอยากได้อยู่อาจารย์
อ๋อ
บ้านใกล้ๆเฮานี่ไหม
อ๋อครับ
มัน
เป็นไม้ต่อ
ครับไม่ต่อ จันขามมันละไม่ขาม
ครับ
อันนี้
ก็ไม่ว่ากันนะบางคนเขาก็ชอบนะไม้ต่อคือมันมีหลายไม้บางทีเขาอาจจะชอบมันอยู่ที่ความชอบครับ
เสา ครับ มันนี่แหละครับผมว่ามันยังบ่ได้ส่งไปใส่
อ๋ออ๋อนี่ตำหนิตรงนี้เนาะ
ขันเบื้องด้านนี้มันก็รออยู่
โอ้เป็นไม้แก่นขามใช่ไหมครับนี่โอ้โหมันหายากครับพี่น้องครับ
ครับ
นะอันนี้เป็นแก่นขามนะครับ นี่ ไม่ธรรมดาหายากหายากครับถือว่าแข็งไหมครับนี่เดี๋ยวโอ้โห ครับ ก็พอดีไม่แข็งมากนะ
ครับ
ที่แบบว่าคันฟาดยาวๆเนี่ยเนาะจริงๆมันน่าจะแข็งกว่านี้แต่มันก็ไม่แข็งพอดีแหละ
ครับ
ทันนกแน่นอนนะครับ
ท่านครับ
ครับวันนี้ก็ถือว่า มา สังเกตการณ์นะครับผมนะมาวิเคราะห์แล้ว นะครับตรงนี้ ทีนี้สำหรับการเหยี่ยวกันกระปูเนี่ยถือว่า ดีไหมครับ
บ่ได้ บ่ดีครับ
ฮะ
บ่ได้เลยล่ะอาจารย์ก็เปรียบอย่างนึงก็เสมือน
เทนเหรอ
เทียนล่ะครับ
โอ
ครับ
้
อันนี้คือใส่แบบเก็บนกเร็วนะอาจารย์คือเฝ้าล่ะ
อ๋อต้องเฝ้า
ครับ
ครับจะไปใส่ทิ้งไว้เหมือนเรา
บ่ได้ครับ
เหมือนสองชานไม่ได้เลย
อันนี้สิไปเอาตัวไม้บ่อาจารย์นี่ ก็คือไปใส่เลยใส่แล้วก็เฝ้า คันไปเอาตัวไม้ตัวนั่น
ครับ
ไประยะเวลาสั้นๆหรือ คันใส่มืดมือก็ต้องเฝ้า
คือความปลอดภัยนั้นก็คือถือว่าน้อย
ครับ
นะครับ
คันบ่เฝ้าก็ลงเอาลงมา มากินเข่าพี่ละ
ครับ แต่ถ้าเทนนี่ก็แต่ถ้าสองชานก็ยังช่วยได้
ช่วยได้อยู่ครับช่วยได้อยู่หลายเปอร์เซ็นต์อยู่
ครับ หลายครับเพราะว่านกผมรอดหลายครั้งแล้วก็เพราะสองชานนี่แหละครับของช่างต่อยนี่แหละครับ
ครับ แม่นครับอาจารย์เพราะว่าผมเห็นแล้วเทียนของตะวัด
เถนไม่ได้เลยเถนนี่ผมว่าเป็นศูนย์
ก็
เพราะว่า คันฟาดมันติดอยู่กับพื้นนะครับเพราะว่านกโดยเฉพาะเหยี่ยวนะนกกระปูดยังโอเคนะเพราะว่านกกระปูดมันกระโดดแล้วเข้าไปเหยียบแต่ เจ้าของจริง
ครับ
<laughs> เจ้าของจริงมันจะเข้าตีกรงมาเนี่ยเลย
มันฉลาดครับ
นะ
เดี๋ยวก็เข่าไตนะอาจารย์นะเข่าไต
ครับใช่ครับมันบินรอบเลยบินรอบปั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 บครับ
แล้วก็อุ้ม แล้วก็ตีใบไม้ให้ล้น
ครับแล้วก็ปีกรอบรอบรอบพะเนียดแล้วก็ขาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยครับเกี่ยว
ระวังเอาละอาจารย์
เนาะ
มันเป็นเรื่องสุดวิสัย
ครับแต่ก็ไม่อยากให้เข้าหรอกครับทั้งไม่ว่าจะเป็นสองชานไม่ว่าจะเป็นเถนไม่ว่าจะเป็นคอนบนครับมันอันตรายอยู่กับนกเราอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับระวัง
นะครับผม
ระวังอาจารย์ดีที่สุด
ครับดูครับทีนี้ไปดูเฉลยหน่อยครับพี่น้องครับ
อ๋อเฉลยเอาลงมาดูนี่แหละอาจารย์
ตั้งแต่ เล่นเพนียดคอนบนนี่รู้สึกว่าเฉลยเต็มกรงแล้วครับเฉลยนะครับดูครับเต็มเลยนะครับ
ผมเพิ่งมีหลักฐานอาจารย์ นึกว่าเอานกไปแต่บ้าน
ครับครับ
<laughs> ดี
โอ้ไม่มีหรอกครับใครจะไปทำแบบนั้นนะครับไม่คือไม่มีหรอกครับ
ครับ ผมเพิ่งมีหลักฐาน อันนี้ล่า
ได้ไม่ได้นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ อันนี้นี่แหละครับ
อันนี้ตัวล่าสุดเลยครับ
ครับตัวล่าสุดครับผม
เพนียดอันนี้ใช่ไหม
ครับลังนี่
โอ้ ที่ลงคลิปเมื่อกี้นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
นกนะครับตัวใหญ่มากครับพี่น้องครับ โอ้โห คาดว่าจะเป็นอะไรนะคาดว่าจะเป็น
อ่าง
นกอ่างเลยนี่แหละครับมันไม่ได้ยินเสียงคูเนาะ
เสียงกลางขึ้นแหละอาจารย์
ต้องไปฟังนะครับว่ามันจะอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าไปฟังนี่คือเป็นประจำ
ครับ
ขันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับช่างนกตัวนี้
ครับแมนครับ
ได้ออกไปฟังอีกหรือยัง
ยังครับยังครับ เดี๋ยวสักมื้อก็สิไปอยู่ดอกครับตอนเช้าๆได้ยินแน่ครับขันยัง
เดี๋ยวก็คงจะได้ ครับเหลือนี่ได้ยินแน่นอนเป็นนกแถว ท่ามะเดื่อนี่เนาะ
ครับ
ครับ
สุดๆเลยครับสุดไอ้โค้งพ่องบ้านธรรมเดือเนี่ยแหละครับ ตัวนี้นี่โน่กระน้ำเลยอาจารย์
โอ
น้ำต่อ้
นีโน่ไป เซียนนีโน่ไปแอบ ตามแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับพ่อชาติกลับไป
ครับ มันเป็นเสียงอะไรครับเสียงประมาณ
เสียงกลางขึ้นครับเสียงกลางขึ้นเหรออาจารย์
ครับ
นกใหม่ๆ
ครับ
มาหอดก็กินเหยื่อเหรออาจารย์กินเหยื่อแต่งตัวอยู่
ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่นกตัวนี้ กี่กุกแล้วครับช่างตามปกติที่เขาขัน
เฮ้ยผมไม่ค่อยได้สังเกตเลยอาจารย์
อ๋อต้องถามเซียนนีโน่หรือถาม
ครับถามพ่อชาญ
พ่อชาญนะครับ
ที่เขานำกันดู
ครับ ก็เรียบร้อยนะครับใส่โดนต้นนะครับโดนจังหวะทุกอย่างครับจังหวะนกที่จะเข้าเหยียบได้คือต้องทุกอย่าง
ครับ
ทั้งโดนต้นทั้งความคึกของนกป่า
มันหวงครับหวงจัดเลยเหรอหวง
ด้วย การวางพะเนียดด้วยนะครับมันต้องประกอบกันทั้งหมดนะครับผม
ครับ
นะครับถึงจะวางพะเนียดดีนะครับนกต่อจะเก่งถ้าใส่ไม่ถูกต้นนะครับหรือใส่ไม่เป็นก็จบครับ
ครับ
นี่แหละ นะครับนี่โอ้โหตัวใหญ่มากครับพี่น้องครับนก
ใหญ่อยู่ครับ
ใหญ่จริงๆครับใหญ่จริงๆยอมรับเลย นะครับ นี่คือตัวล่าสุดนะครับแล้วอยู่ในกรงรวมอีกเพียบเลย
ครับ
ตั้งแต่เล่นคอนบนมานี่
ครับปล่อยกันมีครับปล่อย
<laughs> ครับผม
แล้วก็แจกจ่ายอาจารย์มาเยี่ยมกับมี
ครับ
พี่น้องมาเยี่ยมนะอาจารย์
ครับเนาะนี่ ครับ เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับประมาณกี่ตัวครับนี่แต่ก่อนไม่เคยเห็นนะครับอย่างนี้
ครับ
นะถ้าเล่น สองชานี่ไม่ค่อยเห็นนะช่าง
ครับ
แบบนี้ไม่มีเลย
<laughs>
นะครับที่จะมาโอ้โหครับประมาณ6ตัวด้วยกันนะครับผมนี่คือคอนบนหมดเลยนะช่างเนาะ
ครับค่อนบนหมดเลยครับ
ครับคอนบนล้วนๆนะครับนก นี่แหละนะครับมี นก เอาอาหารนี่ให้ยังไงครับช่างนี่อาหารนี่ยังไงเห็น
อาหารนี่ผมให้มือต่อมือเลยครับอาจารย์
โอ้วันต่อวันเลย
ครับตอนเช้าให้
ครับ
หรือภายในมือนั่นแหละครับ
พอกินหมดก็จบ
ก็สิ ครับ
พรุ่งนี้ว่ากันใหม่
ครับก็สิรู้ว่าตัวใด ที่ว่าเก่งนะ
อ๋อมีครูหรือยังครับในนี้มีครูมีเรียกหรือยัง ส่วนมากจะครูเนาะส่วนมากจะครูใส่เขา
ครับตัวคู่นี่ผมอันนั้นตัวอาจารย์ผมแยกออกไปแล้วตัว
โอ้โห
ผมแยกออกแล้ว
นี่แหละครับสำหรับนก สำหรับค่ายที่ไม่มีกรงเยอะครับถ้าต่อได้หมานอย่างนี้ก็ต้องใส่กรงรวม
โอ้ใส่บ่ไหวอาจารย์
ครับไม่ไหวแน่นอนนะครับถ้าจะใส่กรงเดียวๆ
มันดูแลบ่ไหวดอกอาจารย์
ครับ <laughs> นะครับโอ้นี่แหละเจ้าสมานนะ
อ๋อสมานบ่ครับเดี๋ยว
มาดูตัวหน่อยครับนกต่อหลักของช่างต่อยตัวนี้ก็คงจะอยู่กับช่างต่อยตลอดเนาะ
ครับ
ครับเห็นว่ามีคนมาจีบหลายๆคนอยู่นะเจ้าสมานนี่
ฟ้าใสตัวครับ
อ๋อฟ้าใสใช่ไหม
ฟ้าใสนี่ครับตอนนี้กำลังลงสลับอยู่ครับฟ้าใส
อ๋อ โอ้โหครับ
สมานเป็นนกเก่าครับ นกเก่า
ครับ นี่คือเจ้าอันนี้เจ้าฟ้าใสเนาะ
เอา นก อันนี้สมานครับ
อ๋อสมาน โอ้โหดูขนนี่อันเก่าหรืออันใหม่ช่างนี่
อันใหม่ครับ
เพิ่งร่วงใช่ไหมครับนี่
บอครับเพิ่งเต็มมาโดดแล้วครับ
โอ้เอาออกต่อจนหางหักอีกรอบหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับ อันนี้เจ้าสมานนะครับของ
ครับ
ช่างต่อยเป็นนก เป็นนกทามใช่ไหมช่าง
นกขอนแก่นนี่แหละครับขอนแก่นนะ ขอนแก่นหม้อขอเนี่ยแหละครับ
อ๋อเป็นนกมะขอ
ครับ
นะครับ ทีมงานไหนมาให้เนาะ
ทีมงานสร้างบ้านนะ เอามาให้ครับทีมงานในขอนแก่นนะครับ
ครับ ครับอันนี้คือ ตัวไหนนะที่หลุดไป ของนีโน่หรือเปล่า
จันเจ้า
เจ้าจันเจ้านะครับ
ครับ
เห็นไหมช่างตอนนี้
ไม่เห็น
หายตัวแล้ว
บ่เห็นหรอกอาจารย์ไปใส่บุ
ครับเจ้าจันเจ้านะครับนกหลุดนะ
สุดวิสัยแล้วครับ
ผมก็อยากจะมาต่อให้อยู่แต่ว่านกผมถ่ายขนนะครับ นี่แหละอยากมาตามให้เซียนนีโน่อยู่นะครับ อันนี้คือเจ้าสามานนะครับ
เล่นได้อีกโดนหรอกครับมันขึ้นอยู่ครับ ออกมันนะครับออกดูกับ บ่ละเบื่อในการต่อสู้ดอกอาจารย์
ครับ
ผมว่า
ได้เรื่อยๆครับ
ได้ครับ เพราะว่า
แต่ว่าถ้าเกิดนกมันเยอะแล้วคัดแล้วนี่ก็คือถ้าเล่นเยอะเกินมันก็จะไม่มี คือไม่มีเวลาออก
ถ้าบ่ออกนี่มีส่วนอยู่อาจารย์
มีส่วนเลยแหละนะครับถ้าไม่ออกนะครับอันนี้คือเจ้า
ครับ สมาน
สมาน
อีกตัวอาจารย์
อีกตัวคือเจ้า
ฟ้าใส
ฟ้าใสนี่ก็คือเด็ดนะครับตัวนี้ก็เด็ดเหมือนกัน
ครับ ครับนก
ถือว่าคัดได้เสียงเพราะด้วยตัวคือตัวล่าสุดคือเจ้าฟ้าใสใช่ไหมครับได้ หรือเจ้าสมาน
สมานครับ
โอ้สมานเสียง
ฟ้าใส ผมยังบ่ออกตัวอาจารย์
ฮะ
ขนอ่อนนะคันออกเลยขนมีโอกาสลวกหลุด
หลุดนะครับไม่ใช่ร่วงมันหลุดเพราะว่ามันเป็นขนอ่อน
ครับ มีโอกาสหลุดหลายนะผมเลยบ่ออก
นะครับ ครับเพราะว่าได้ยินล่าสุดคือพระเนียดนี่ก็คือจะเป็นเจ้า สมานนะครับเสียงเพราะนะครับนก เสียงกลางนะครับเสียงกลางนวลๆนะครับ ก็ได้ฟังอยู่นะเพิ่งได้ยินตอนที่ช่างต่อย ติดไม้แหละครับนะเสียงเจ้า สมานนะครับนี่แล้วก็มาเห็นตัวแล้วด้วยวันนี้นะครับ
ฟ้าใสนี่ก็ประทับใจกันละอาจารย์
ครับ
มันเก่งคนละแนวนะอาจจะหมานคนละแนว
อันนี้นกที่ไหนครับนี่นก
บ้านกุดพังเครือเหรออาจารย์
โอ
นอกบ้าน้กุดพังเครือ
โซนไหนครับโซนเจ้าสองไหมหรือคนละโซน
คนละฟังข้างกับไอ้ฟัง
แต่ว่าในพื้นที่เดียวกันนะเนาะโอ
ครับครับพื้นที่เดียวกันมันก็ไปในแนวทางเดียวกันเหรออาจารย์
้ยบอ ครับ
สายนกมันไปอย่างสั้นแหละ
ครับ นี่แหละก็คือคล้ายๆกันนะครับก็คือติดกันนั่นแหละนะครับไม่ใช่บ่อเดียวกันแต่ว่ามันติดกันโอ้โห กี่ปีแล้วครับนกตัวนี้ช่าง
อันนี้ที่เขาปีสองแล้วที่เล่นนะอาจารย์
โอ
ปีสอง้ปีสาม
ครับโอ้โหดูแข้งครับ
เพราะว่า
อันนี้ต่อได้กับมือเนาะ
ครับตอนใดกับเมื่อนี่โนเป็นผู้เอาลงผมเป็นผู้ทาย
โอ้โห ครับนี่ละภูมิใจมากๆเลยเนาะช่างเนาะ
ครับ
ต่อได้นี่ก็คือภูมิใจที่สุดแล้ว
ฝากตาใสเลี้ยงอยู่ปีหนึ่ง
ครับเจ้าฟ้าใสเนี่ยนะครับ นี่ แหละ คารมเป็นยังไงเยอะไหม
ครับมีสองสามความแต่ว่าขยัน มันเป็นนกดูไหมอาจารย์
เป็นนกเร็วใช่ไหมครับ
ครับมันดูล่ะมันขัน
ไม่หมายถึงว่าคารมเวลานกเข้านี่เป็นไง
ครับมีตอนแรกมีแล้วก็
ครับ
บ่ค่อยอันนั้นหรอกครับบ่ค่อยปานหรอก
ถ้าเทียบกับเจ้าสมานคือสู้คารมตัวนั้นไม่ได้ใช่ไหม
ตัวนี้เล่นมวนกว่าเลยอาจารย์ฟังมวน
ครับ
ตามที่ผมฟัง
ครับครับครับนี่แหละ อ๋อ ก็พอมีเอาพูดง่ายๆเนาะพอมีเนาะ
ครับคารมมีอยู่แล้วล่ะครับตัวนี้มันเป็นนกเห็ดมวนนะฟังมวน
ครับนก ครับ
ลื่นหู
นะครับมันมีเส้นซ้อนมีอะไรด้วยนะครับนก นะครับ อ๋อ ติดกันเนาะนี่ก็คือนกหลักนะครับในค่ายแล้วแหละนะครับคงไม่มีนกหลักอีกแล้วเนาะ
แพ็คคู่ก็ได้
มีแค่2ตัวนี้
แพ็คคู่ได้
ครับแพ็คคู่มาแล้ว
ครับ
นะครับแต่ทีเนี้ยเล่นคอนบนนี่แพ็คคู่ยากเหลือเกิน
บ่ได้ดอกอาจารย์แพ็คคู่
<laughs> ครับผมแพ็คคู่ยากนะครับไม่ใช่ว่าจะได้แพ็คที่ได้แพ็คคู่คือว่าเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมันยังไม่ลั่นถ้าเป็นสองชานนะเนาะ
ทีมงานก็ว่าให้ว่างๆได้สร้างต่อยว่าซั่นพยายามเพราะข่อยก็สิเอาจักหลังอยู่ดอกว่าซั่น
คอนบนนี่
ครับบ่ละผมบ่ระว่าง
โอ้ครับ
เดี๋ยวเฮ็ดให้อาจารย์พี่น้องก่อน
แต่ว่า
จังว่ากันครับ
ครับผมก็ ยังยึดเหมือนเดิม
ครับ
สองชานเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับตามสไตล์เอาเป็นว่าเอากันเหยี่ยวไว้ให้ดีไว้ก่อน
ครับ <laughs> ครับ
ได้ไม่ได้นั้นอีกเรื่องนึงนะครับค่อยว่ากันนะครับผมเอาละพี่น้องครับวันนี้ก็ถือว่ามาวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์เพนียดคอนบนนะครับซึ่งผมเปรียบเทียบว่าเป็นคอนบนนี่คือเป็นคอนเทียมได้เลยนะครับเป็นคอนเทียม ของ เพนียดนะครับนกก็จะเหยียบแล้วมันไม่พลาด
ครับ
นะครับแล้วก็นกจะชอบเกาะเพราะว่ามันเหมือนคอนเทียมนะครับมันจะชอบเกาะมันเห็นแล้วมันโดดเด่นนะครับตรงนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้หลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นหลายๆภาคเนาะช่างเนาะภาคกลางภาคเหนืออะไรได้หมดเลยนะครับเนาะ
ครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบ
นกปลามันอยาก อยู่เหนือนกต่อเฮาหั่นล่ะ
ครับนี่แหละประเด็นมัน
ตามธรรมชาติ
นะครับ ครับผม เอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ ถ้าสนใจก็สามารถนะครับมาติดต่อนะครับโทรมาแต่ว่าตอนนี้คิวบอกว่าแน่นเอียดแต่ก็ยังรับเหมือนเดิม
ครับรับ
แต่ว่าต้องรอเนาะ
ครับรอครับ
ต้องรอนิดนึงนะครับพะเนียด
ครับ บ่ปฏิเสธหรอกอาจารย์
ครับ
ครับต้องรอแล้วครับ
ครับ มันตกอันหนึงเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่กี่แดงกี่เทา
13แดงครับ
โอ้13แดงอันนี้เฉพาะพะเนียด
ครับบ้านๆพื้นๆครับ
ครับ13แดงไม่รวมส่ง
ร่วมครับร่วม
รวมเรียบร้อย
ครับ
โอ้โห
บางที่ก็มีนี่อาจารย์
โอ
บางที่ก็
้
แถมไปเลยผมสปอร์ตบ่
ครับแถมไปเลย
<laughs> หมุก
นะครับ หัวเศร้าอะไรด้วย
ครับครับบางที่ผมก็แถมเองสิอาจารย์
ครับ
ง่ายๆเพราะว่าเขาได้ไปแล้ว อาจารย์ได้ไปแล้วนี่ ให้ไปติดหัวสาวเลยอาจารย์
ครับ ไปทำหัวเศร้าใส่เอง
บ่ต้องไปหาสั่งอีก
น็อตก็จะเป็นเบอร์เท่าไหร่เบอร์
อันนี้เบอร์14ครับ
14เอาเล็กๆไม่ใช่17นะครับ 14ครับ14ก็พอแล้วครับมันไม่หลุดอยู่แล้วมันไม่หักอยู่แล้วครับ
14 แต่กี้ผมใส่17บาทเนี่ยเอา 14ครับ
นะครับขอแต่ว่าเชื่อมให้มันดีก็พอมันจะหลุดตรงเชื่อมนั่นแหละครับ
บ่รู้ดอกอาจารย์
ครับอ่ะโอเคครับวันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมนะครับทีมงานก็มาให้อาหารนกที่บ้านด้วยนะครับก็เลยแวะมาดูว่าช่วงนี้กำลังถือว่าเป็นฮิตฮอตนั่นแหละครับสำหรับพะเนียดคอนบนเนาะก็ยังไงก็ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อมาโดยตรงนะครับเบอร์โทรหรือว่าช่อง YouTube ของช่างต่อยก็ช่างต่อยเลยนะครับพิมพ์มาช่างต่อยนะครับก็จะขึ้นเลยนะครับสามารถติดต่อท่านได้อยากชอบแบบไหนแต่ว่าคิวก็ต้องรอนิดนึงนะครับระยะเวลาเท่าไหร่นะลืมถามถ้าได้ทำจริงๆเนี่ยกี่วันครับเสร็จอันนึง
ครับ ประมาณ2 มื้อ 2 มื้อ
2 วันเสร็จอันนึง
2 มื้อครับ
อันนี้คือไม่ได้ไปทำอะไรเลยคือทำแต่พะเนียดอย่างเดียว
ครับ
ครับโอเคครับก็ประมาณ2 วันนะครับผม ลองนั่นดูนะครับเอาละพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งมาทราบข้อมูลใครสำหรับผมกับช่างต่อยนะครับพะเนียดคอนบนครับผมไปก่อนครับผมสวัสดีครับช่าง
ครับผม